ติดตามทันข่าวเตือนภัยกับ TCNN กันครับ ตำรวจนครบาลคู่ขนานลอยฟ้าพร้อมแพทย์เวรโรงพยาบาลศิริราชและอาสาสมัครกู้ภัยมูลนิธิร่วมกตัญญูเข้าตรวจสอบรถยนต์ชนกันมีผู้เสียชีวิตที่บริเวณถนนคู่ขนานลอยฟ้ามุ่งหน้าตลิ่งชันแขวงอรุณอมรินทร์เขตบางกอกน้อยกรุงเทพมหานครในที่เกิดเหตุพบรถยนต์ Honda Civic สีขาวทะเบียนมมห้าสี่เก้าศูนย์กรุงเทพมหานครด้านท้ายมีร่องรอยการชนจากรถยนต์กระบะมิตซูบิชิสีขาวทะเบียนผอพึ่งขอไข่ห้าหกสี่สามจังหวัดขอนแก่นนอกจากนี้ยังพบผู้เสียชีวิตหนึ่งรายและที่บริเวณด้านล่างถนนบรมราชชนนีขาออกมีผู้เสียชีวิตอีกหนึ่งรายตำรวจตรวจสอบทราบชื่อคือนายสราวุธพงษ์สวัสดิ์อายุสามสิบสี่ปี เบื้องต้นทราบจากนางสาวจุฑามาศเล่าว่าเมื่อมาถึงที่เกิดเหตุได้เห็นรถยนต์กระบะโตโยต้าสีดำจอดเสียอยู่ข้างทางซึ่งนายสราวุธสามีของตนได้ขับรถเก๋ง Honda Civic ไปจอดด้านหน้ารถกระบะเพื่อลงไปช่วยเหลือกระทั่งมีรถยนต์กระบะมิตซูบิชิสีขาววิ่งมาด้วยความเร็วพุ่งเข้าชนท้ายรถกระบะที่จอดอยู่อย่างแรงตนจึงรีบโทรศัพท์หาแฟนหนุ่มแต่ไม่รับสายจึงได้ลงจากรถวิ่งไปดูพบว่าแฟนของตนได้ตกลงไปที่พื้นถนนด้านล่างเสียชีวิตดังกล่าวเบื้องต้นตำรวจจะได้นำตัวนายอดิศักดิ์คนขับรถยนต์กระบะไปตรวจสอบวัดแอลกอฮอล์และคุมตัวไปสอบปากคำเพิ่มเติมที่สถานีตำรวจนครบาลคู่ขนานลอยฟ้าเพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไป ตำรวจนครบาลบางมดพร้อมแพทย์เวรโรงพยาบาลศิริราชและอาสาสมัครกู้ภัยมูลนิธิปอเต็กตึงไปตรวจสอบรถบรรทุกชนรถจักรยานยนต์มีผู้เสียชีวิตที่บริเวณแยกพระรามสองถนนสุขสวัสดิ์แขวงบางมดเขตจอมทองกรุงเทพมหานครในที่เกิดเหตุพบรถจักรยานยนต์ซูซูกิสีแดงดำทะเบียนสทลายอยักษ์ททหารเจ็ดแปดกรุงเทพมหานครและรถพ่วงสิบแปดล้อฮีโน่สีขาวทะเบียน หกห้า สี่ศูนย์สามหก กรุงเทพมหานครมีผู้เสียชีวิตเป็นชายหนึ่งรายทราบชื่อคือนายประยุทธ์ยามาลีอายุหกสิบหกปีตำรวจตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดพบรถพ่วงสิบแปดล้อและรถจักรยานยนต์ขับคู่กันมาแล้วช่วงตัวพ่วงท้ายได้ไปเกี่ยวรถจักรยานยนต์ล้มลงแล้วทับทั้งรถทั้งคนเป็นเหตุให้คนขี่รถจักรยานยนต์เสียชีวิตนายวัศวีจันทรอายุสามสิบปีเป็นหลานของผู้เสียชีวิตเล่าว่ามีเหตุไฟไหม้แถวเจริญกรุงเจ็ดสิบสามใกล้บ้านของตนผู้ตายได้โทรศัพท์แจ้งแล้วบอกตนว่ามีเหตุไฟไหม้จากนั้นได้ขี่รถจักรยานยนต์ไปที่เกิดเหตุเพลิงไหม้แต่มาถูกรถบรรทุกชนเสียชีวิตดังกล่าวเบื้องต้นตำรวจนำตัวคนขับรถบรรทุกไปสอบสวนที่สถานีตำรวจนครบาลบางมดเพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไป กลับมาติดตามทันข่าวเตือนภัยกับ TCNN ได้ใหม่ในช่วงต่อไปครับ
ชาวบ้านเก้าหลังคาเรือน สะท้อนความเดือดร้อน หลังสนามบินเบตงสร้างกำแพงสูงกว่า สอง เมตร กระทบการสัญจรไม่สามารถนำผลผลิตออกสู่ตลาดได้ ผู้เสียหายร้องศูนย์ดำรงธรรมอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ หลังถูกหลอกให้ลงทุนธนาคารแสงแดด เริ่มจาก สามร้อย บาท จนแยกตัวเปิดสาขา สุดท้ายถูกตัดการติดต่อ ติดตามรายละเอียดและความเดือดร้อนชุมชน ในรายการ ตีฆ้องร้องข่าวทาง TCNN สถานีข่าวเพื่อชุมชน